สวัสดีนะครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ธเนศสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันวันศุกร์ที่ 1 มีนานะครับ เราเดินทางมาถึงเข้าเดือนมีนาแล้วซึ่งจริงๆแล้ว วันนี้นะครับก็มา update สถานการณ์เซ็ตกันนะวันนี้ก็มีอะไรแปลกๆนิดหน่อยนะครับแล้วก็จริงๆอัปเดตข้อมูลด้วยเชิงเศรษฐศาสตร์ภาพรวมเศรษฐกิจสักนิดนึงนะครับก็เป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ภาพใหญ่แหละ ก็เหมือนเดิมจริงๆถ้าเกิดว่าเราดู SET Index เนี่ยนะครับยังอยู่ในกรอบนี้เหมือนเดิมนะครับก็คือ กรอบชื่อว่า sideway down นะครับแล้วตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงใกล้จุดกรอบบนเส้นสีเหลืองและ downtrend line แล้วเราเชื่อว่ามันจะขึ้นไม่เกินกรอบนี้ตอนนี้เราเชื่อว่ามันจะเหวี่ยงตัวในกรอบนี้นะครับ ตอนนี้ทิศทางก็ยัง sideway down เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้ สัปดาห์นี้จริงๆแล้วลงนะครับแต่ว่าลงค่อนข้างที่จะความหมายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าพอแท่งเป็นสีแดงแล้วลงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นผมวงกลมไว้ด้านล่างนะก็คือจริงๆแล้วมันมีมูลค่าการซื้อขายเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วเวลาลงแล้วมีน้ำหนักมากเนี่ยไม่ดีถูกไหมเพราะเรากลัวว่าคนจะแย่งกันขายอย่างไอตอนแรกเนี่ยมันขึ้นแล้วมีน้ำหนักใช่ป่ะแต่ตอนหลังๆเนี่ยพอขึ้นมาอีกสักระยะหนึ่งเนี่ยมูลค่าซื้อขายหายไปก็คือการขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงโดยธรรมชาติการวิเคราะห์กราฟเราวิเคราะห์อยู่2อย่างคือทิศทางกับน้ำหนักมันใช่ป่ะโมเมนตัมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกนะครับแต่ตอนนี้เรียกง่ายว่าตอนนี้กึ่งๆนะน้ำหนักดูเทไปทางลงนะครับอย่างแรกเลยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเราพูดถึง SET Index เนี่ยนะครับอยู่ sideway down แล้วมีโอกาสลงด้วยเราก็ดูภาพระยะสั้นสักหน่อยหนึ่ง พอภาพระยะสั้นในกราฟราย60นาทีนะครับก็ก่อนหน้านี้มันเป็นลงมาแหละนะครับเป็นแนวโน้มขาลงนะครับแต่ตอนนี้มันก็ เรียกง่ายว่ามันเสียอาการเหมือนกันนะคือจริงๆตอนนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วในกราฟราย60นาทีตอนนี้มันลงมาเยอะเกินไปนะครับทำให้วิธีการ rebound ตอนนี้มันมีโอกาสที่จะ rebound แล้วกลับไปเป็นแนวโน้มขาขึ้นเหมือนเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะ น้อยนิดนึงอันนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะก็ต้องมาลุ้นกันว่า รอบนี้นะครับเซ็ตจะหลุดอะไรไหมแต่ว่าผมให้ดูข้อมูลเชิง fundamental นิดนึงแล้วกันนะสำหรับเซ็ต50นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เอาไว้เตือนภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมันมีข้อมูลความสัมพันธ์อันนึงซึ่งผมคิดว่ามันสัมพันธ์กันนะเวลานักลงทุนเราจะสนใจก็จะสนใจพวก Data ที่ผิดปกตินั่นแหละนะ ก็อันแรกนี่ผมดูเซ็ต50นะจริงๆก็ดูหุ้นใหญ่ด้วยนะ50ตัวนะครับแต่รอบนี้สิ่งที่จะเห็นก็คือว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยถ้าเราดูจริงๆแล้วเนี่ย เซ็ต50นะสำหรับตัวเซ็ต50คือต้องการดูหุ้นขนาดใหญ่เดี๋ยวจะบอกความสัมพันธ์อีกทีคือจริงเซ็ตขนาดใหญ่ตอนนี้เห็นเลยว่า PE ตอนนี้ไม่ถูกแล้วนะเพราะว่าผลประกอบการไตรมาส4ประกาศแล้วล่ะแล้วก็ผลประกอบการไตรมาส4เนี่ยไอ้หุ้นขนาดใหญ่โดยเฉพาะกลุ่มพวกน้ำมันบิโตเนี่ยจริงๆกำไรมันลดลงแหละจริงๆกำไรลดลงนะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้ PE เลยสูงเลยก็จะบอกว่าตอนนี้ พอผลประกอบการออกแล้วกลายเป็นเซ็ต50กลับไปแพงเหมือนเดิมเลยตอนแรกคือมันต่ำใช่ไหม PE ต่ำมันก็โอเคแต่พอผลประกอบการออกแล้วมันผิดทางต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า เพราะตอนนี้นะครับเซ็ต50เนี่ยอยู่ต่ำกว่าอดีตแต่ว่า PE สูงกว่าอดีตก็คือแสดงว่ากำไรมันลดลงอะไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เตือนภัยนะ อ่ะโอเคคราวนี้ถ้าเราพูดสรุปโดยทิศทางคร่าวๆตอนนี้ต้องบอกว่า SET Index เนี่ยเข้าสู่สภาวะภาพใหญ่ยัง sideway down อยู่นะครับก็คนเล่นรอบก็เชียร์ขึ้นแล้วขายเหมือนเดิมส่วนตอนนี้ใครที่เล่นระยะสั้นเราคิดว่าระยะสั้นเริ่มไม่เหมาะกับการเก็งกำไรแล้วถือว่าสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สัปดาห์หน้านะเริ่มไม่เหมาะแก่การเก็งกำไรทายขึ้นแล้วนะครับเพราะงั้นสัปดาห์หน้าก็เริ่มเตือนภัยแล้วก่อนหน้านี้มันก็เหมาะกับการเก็งกำไรใช่ไหมเพราะเราบอกว่ากราฟราย60นาทีมันขึ้นแต่สัปดาห์หน้าไม่ใช่แล้วนะเตือนภัยนะครับมันก็จะเป็นภาพใหญ่กับภาพเล็กมันจะกลายเป็นลงๆไปแล้วแล้วพอเราไปดูแบบนี้เสร็จปุ๊บมันมีข้อมูลที่เมื่อกี้ไปดูเซ็ต50มานะครับแล้วก็เราพยายามจะดูคุณภาพข้างในมันนะครับโดยค่า return of probability นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมเคยบอกว่าถ้าค่า ROP ตัวนี้มันติดลบเยอะๆมันก็คือแสดงว่าให้ผลตอบแทนไม่คุ้มความเสี่ยงในการทายขึ้นใช่ไหม ตอนนี้เซ็ต50นะครับมันกลายเป็นลบ16ใช่ไหมแล้วก็จาก SET HD เนี่ยมันก็กลายเป็นลบ15ก่อนหน้านี้ปกติแล้วตอนรี rebound ขึ้นมา SET 50เนี่ยค่ามันดีกว่า SET Index ถูกไหม แต่พอผลประกอบการออกแล้วมันผิดทางอ่ะและไอ้หุ้นขนาดใหญ่ใน SET HD อ่ะผลประกอบการออกมาแล้วมันผิดทางเหมือนกันเนี่ย มันก็มีการที่ คือยังไงดีอ่ะพฤติกรรมเปลี่ยนเลยอ่ะคือคนขายเลยเดียวทีเดียวนะก็ถือว่าผลประกอบการอย่างที่เคยเอาข้อมูลให้ดูนะข้อเท็จจริงแล้วก็ต้องบอกว่าผลประกอบการมีผลต่อการ ตัดสินใจในการลงทุนจริงนะครับ อันนี้ก็ให้เราดูคุณภาพแล้วกันตอนนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าตอนนี้เซ็ต50ต่างๆเนี่ยเริ่มไม่คุ้มความเสี่ยงแล้วก็ย้ำแสดงว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยการเก็งกำไรทายขึ้นไม่น่าจะเหมาะสมใครที่เสี่ยงทายลงน่าจะได้เปรียบกว่านะ สัปดาห์หน้านะโอเคแต่ภาพระยะยาวยังเป็น sideway down อยู่เหมือนเดิมนะครับคราวนี้สิ่งที่เราต้องอัปเดตนอกจากสถานการณ์โดยค่า return of probability และแสดงว่าลงทุนในหุ้นในเซ็ต50ไม่คุ้มแล้ว เราต้องดูคุณภาพอีกอันหนึ่งก็คือเราดูเม็ดเงินต่างชาตินะครับแล้วก็ตอนนี้ต่างชาติกลับมาขายหุ้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยจริงๆแล้วมันมีการ rebound นิดนึงแต่ว่ามันก็สลับกันนะจริงๆแล้วมันมี big lot ที่ซื้อโรงพยาบาลรามซึ่งเป็นค่าบวก 7,000 กว่าล้านใช่ไหม 6,000 ล้าน แล้วมันก็มีตอนนี้มันก็มี big lot ที่ขายหุ้น BJC 4,000 ล้านเพราะหักลบกันจริงๆก็ต้องบอกว่าตอนนี้ ยอดสะสมของต่างชาติเนี่ยกลับมาขายต่ำกว่าค่าเฉลี่ยแล้วแสดงว่าตอนนี้นัยยะต่างชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ข้อมูลตัวนี้จริงๆถ้ารวมข้อมูลวันนี้ไปด้วยผมก็จะว่าตอนนี้ index future ของต่างชาติเนี่ยจะทายลงนะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตอนนี้จริงๆในมุม ของต่างชาติเนี่ยก็ยังมองไม่ดีแล้วนะครับแล้วก็สอดคล้องกันด้วยค่าเงินบาทก็กลับไปอ่อนค่าแล้ว ตอนนี้ต้องบอกว่าโมเมนตัมต่างชาติเนี่ยสัปดาห์หน้านะจะเริ่มมีโอกาสขายสุทธิมากกว่าซื้อสุทธิแล้วสำหรับสัปดาห์หน้านะ เพราะงั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นสัปดาห์น่าจะระวังแล้วล่ะต่อจากนี้นะครับก็ให้ทุกคนระวังและน่าจะกลับเข้าในโหมด sideway down ก็คือจะเริ่ม down แล้วหลังจากที่ side คือเหวี่ยงตัวขึ้นมาเริ่มจะเหวี่ยงตัวลงมีโอกาสกลับไปเหวี่ยงตัวลงแล้ว แล้วก็สถาบันภายในประเทศนะครับก็ ขายหุ้นแล้วนะครับขายหุ้นแต่ยังไม่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะอย่างที่ให้ดูนะครับแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปว่าจริงๆแล้วสถาบันเนี่ย เขามีการ ปิดสถานะหรือยอมขาดทุนใน long index future จริงๆแล้วสถาบันเขาค่อนข้างกังวลว่าระยะยาวหุ้นจะไม่ขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพใหญ่ของน้ำคนที่มีเงินเยอะเนี่ยผมคิดว่ายังต้องระวังอยู่แต่ว่าลองดูแล้วกันนะจุดตายก็จริงๆแล้วต้นทุนของสถาบันนะถ้าเราเปรียบว่าเขาซื้อหุ้นตัวเดียวที่ชื่อว่า Set Index เนี่ยต้นทุนสถาบันจะอยู่ที่ 1610 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายังไม่ต่ำกว่า 1610 เนี่ยผมคิดว่าสถาบันยังมีโอกาสขายได้อีก นะมีโอกาสขายได้อีกแต่ถ้าต่ำกว่า 1610 เนี่ยเดี๋ยวก็มาพิจารณาดูอีกทีว่าแต่ถ้าขายมันจะต่ำกว่าทุนเขาไงนึกออกไหมเพราะทุนก็อยู่แถวนี้นะครับส่วนไอ้กรอบแดงนี่ก็เป็นต้นทุนที่ต่างชาติขายไม่งั้นโอกาสที่จะขึ้นหลุดกรอบข้างบนก็ค่อนข้างยาก นะอ่ะเพราะฉะนั้นเราเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วก็เตือนแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะไม่ดีแล้วสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็เราก็เนื่องจากว่าต่างชาติกลับมาขายเราก็มาดูต่างชาติเขาขายหุ้นตัวอะไรบ้างนะก็จริงๆแล้วในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ซัดเยอะสุดเลยก็ PTTGC นะ SCB Top ปตท. ซึ่งอันนี้เคยเตือนไปแล้วครั้งหนึ่งว่า สิ่งที่มันแปลกๆใช่ไหมดูนะทั้งรอบ10วัน5วันแล้วก็1เดือนที่มันแปลกๆถ้าเราตัดกลุ่มธนาคารออกแต่ตอนนี้ธนาคารเริ่มโดนขายนะ SCB จากซื้อมาตลอด KTB นะ ก็คือจริงๆ2ธนาคารนี้ก็ให้ระวังแล้วกันนะจริงๆมีคนถาม KTB เข้ามาใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้ให้ระวังแล้วกันนะแล้วก็กลุ่มปิโตน้ำมันกลางน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบ อยากให้ระวังเลยเพราะว่าผลประกอบการกับพฤติกรรมการขายขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นเราต้องระวังแล้วมันเป็นหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์โดยธรรมชาติจะมีการเก็งกำไรงบการเงินล่วงหน้าเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระวัง นะครับอย่าเพิ่งไปซื้อลงทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับสไตล์เล่นรอบก็อย่างที่บอกขึ้นแล้วขายแหละช่วงที่ผ่านมานะครับอ่ะคราวนี้ เราก็ไปดูว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะจริงๆแล้วก็ไปดู PTTGC ที่โดนขายเยอะๆเลยอันนี้ก็คือเตือนละเพราะว่าจริงๆ PTTGC เนี่ยมันเป็นเขียวๆโดยธรรมชาติมันดูดีแต่ว่า NVDR เนี่ยเห็นไหมขายเยอะมากเลยในกราฟ week เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลมันขัดแย้งกันน่ะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วกราฟเนี่ยมันบอกว่าขึ้นซึ่งแบบว่าดูดีแต่ว่า fund flow มันไหลออกแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราพูดถึงอัปเดตงบการเงินของ PTTGC เนี่ยงบการเงินมันก็หักหัวลงด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูงบนะครับ ที่ให้ดูงบก็คือเราสังเกตว่าเนี่ยคืองบ Q4 ซึ่งประกาศออกมาล่าสุดก็คือว่าเนี่ย 4,000 ล้านซึ่งจริงๆไตรมาสก่อนหน้าเขา 9,500 ล้านก็คือเขาลดลงครึ่งหนึ่งสำหรับ Q4 สิ่งที่ผมกำลังจะให้ดูก็คือว่าเนี่ยเวลามันเป็นหุ้นกลุ่มแบบนี้นะเราดูนะ ไอ้ NVDR เนี่ยมันขายล่วงหน้านะเนี่ยเห็นไหม NVDR มันขายล่วงหน้ามันเหมือนนกรู้อ่ะ แล้วพองบการเงินแย่เนี่ย มันก็ทายถูกด้วยแต่มันขายล่วงหน้าแล้วไงแต่ถ้าเกิดว่าเราไปตามอ่านข่าว PTTGC จริงๆนะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะ ก่อนหน้าที่งบการเงินออกเนี่ยคนยังเชียร์แบบเห็นไหมเป้า100 บาทเชียร์ซื้อ103 บาทโอ้โห เชียร์กันแนะนำว่าดีอ่ะ แต่ตอนนี้มันออกมาผิดเป้านะมันก็ ลดเป้ากันนะ <laughs> แนะนำเป็นถือเริ่มแนะนำเป็นถือบ้างแล้ว trading แล้วเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเราเริ่มเห็นแล้วก็คือเรียกง่ายๆว่า มันทายผิดอ่ะจริงๆแล้วต่างชาติมันคาดการ งบได้แม่นยำกว่า นะของ โบรกเกอร์ในเมืองไทยยังคาดการณ์ผิดเอาอย่างนี้แล้วกันนะมันก็เป็นสินค้าโภคภัณฑ์มันอาจจะคาดการณ์ยากด้วยนะครับแล้วก็ไม่โทษกันโดยธรรมชาติลงทุนมันก็คือคาดเดาอยู่แล้วล่ะมันไม่มีใครถูก 100% นะก็ย้ำเรื่องเดิมอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง นะครับท็อปอย่างเงี้ยให้ดูนะไอ้พวกกลุ่มบิโตเนี่ยส่วนท็อปนี่เตือนภัยเห็นไหมท็อปนี่มันแดงมาสักระยะละ นะอันนี้ลงอยู่แล้วระยะสั้นลงแต่ท็อปก็เหมือนกันนะท็อปนี่หนักเลยคือ NVDR เนี่ยขายเหมือนนกรู้เลยใช่ไหมแล้วก็กำไรไตรมาสล่าสุดก็ลดลงอ่ะให้ดูอีก ก็คือว่าในขณะที่คนอื่นทั่วไปเนี่ยเชียร์ซื้อปรับเนี่ยเห็นไหมงบออกมาเนี่ยกลายเป็นขาดทุน 4,800 ล้านจากกำไร 6,900 ล้านนี่หนักเลย ในขณะที่ เหมือนเดิมให้ดูเลยก็คือว่า โบรกเกอร์ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะ เชียร์ดี ก่อนหน้านี้ก็เชียร์ดีเหมือนกัน แต่สุดท้ายอย่างที่บอกพอผลประกอบการออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นแนะนำถือกันบ้าง <laughs> โดยธรรมชาติก็ให้เข้าใจนะว่าสไตล์หุ้นสินค้าโภคภัณฑ์มันล่วงหน้าและ การที่เราลงทุนเนี่ยบางครั้งเราต้องใช้ไอ้พวก smart money เนี่ยในการเห็นไหมคือมันต้องมีอะไรสักอย่างไม่งั้นมันไม่ขายล่วงหน้าแล้วเงินมันเยอะไงมันเสียเปรียบมันต้องขายล่วงหน้านานๆอ่ะ ใช่ป่ะเนี่ยก็เราได้เห็นนะได้เรียนรู้ว่าเพราะงั้นไอ้คนที่เล่นรอบที่ผมบอกว่าพวกนี้เราก็พยายามจะ ฟังพวกนี้นะครับหรือว่าอัปเดตเรื่อง fund flow หรือว่าการวิธีการสไลด์ที่ผมดูตัวนี้นะครับก็ดูอยู่เรื่อยๆนะครับส่วนใครที่ถ้าเกิดว่าต้องการจะเรียนในพวกนี้หรือเล่นหุ้นในพวก Big Cap เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าเรียนกับ efin School นะครับก็สามารถเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ก็ได้นะจริงๆไม่จำเป็นต้องเจอกันก็สามารถเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ที่จริงๆทางผมบันทึกไว้นะครับก็ลองดูผ่าน efin School 1ลิงก์ด้านล่างในคลิปนี้แล้วกันนะครับอ่ะต่อมา เราเห็นแล้วล่ะว่า ในส่วนของ Fund Flow เนี่ยมันมีเอะใจจริงนะเห็นไหมเราเอะใจจริงแล้วก่อนหน้านี้ถ้าเราพูดถึงซื้อเราก็เอะใจกับหุ้น ถ้าเราดูเสร็จปุ๊บขาซื้อเนี่ยอันนี้ดูขาขายนะจริงๆให้ดูขาซื้อ ก็กลับกันเนี่ยสมมุติว่า ถ้าเรารู้ว่าเซ็ตจะลงนะครับกลับกันเนี่ยจริงๆขาซื้อเยอะสุดจะเป็น CPO ถูกไหมแล้วก็มี AAOT อย่างเงี้ยแต่ AOT เราอาจจะสนใจก็ได้นะ ผมว่า AOT อาจจะกลับมาน่าสนใจก็ได้นะครับ แต่ AOT ตอนนี้ระยะสั้นมันไม่ดีแล้วกราฟมันเป็นแดงแล้วเห็นไหมวันแล้วก็จริงๆแล้วกราฟ week อันนี้ก้ำกึ่งมากจริงผมอยากให้ระวังนะจริงๆแล้วต้องบอกว่า AOT เนี่ยมันขึ้นมาแล้วกราฟมันแบบถ้าคุณดูเส้นค่าเฉลี่ยคุณจะเห็นว่ามันทำท่าจะโค้งลงแล้วอะ เพราะฉะนั้นโดยเทคนิคกราฟ week ของ AOT เนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นนะแต่พอดีว่า NVDR ใส่อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าถอนตัวเมื่อไหร่พลิกลงเนี่ยกราฟเทคนิคก็แนะนำให้ระวังแล้วกันแต่ว่ากำไรยังดีอยู่นะยังโตอยู่แต่ PE ก็แพงนิดหน่อยนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดลงมามันก็จะเป็นสิ่งที่เราเริ่มให้ความสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้เราเชื่อว่ามัน sideway down แล้วถ้าเกิดว่าราคามันลงมาแล้วถ้าต่างชาติยังซื้ออยู่แสดงว่าไอ้ข้อมูลที่ NVDR ซื้อเราจะเริ่มเพ่งเล็งแล้วเราจะเริ่มกลับไปซื้อกันแล้ว เพราะงั้นไอ้จุดนี้มันจะน่าสนใจก็คือตรงนี้แหละเดี๋ยวพอมันลงมาตรงนี้ใกล้เส้นด้านล่างแล้ว NVDR ยังซื้ออยู่นะ เราก็จะเริ่ม เข้า loop ลงทุนแต่ถ้าลงมาแล้วต่างชาติยังขายสถาบันยังขายก็เหมือนเดิม <laughs> เราก็ไม่ได้ action อะไรนะ เราก็เตือนภัยกันแบบนี้แหละอ่ะคราวนี้พอเราเข้าใจ NVDR แล้วโดยธรรมชาตินะครับก็เตือนภัยไปเสร็จแล้วเราก็ ดูซะหน่อยเอ๊ะไอสถานการณ์เนี่ยไอหุ้นที่มันชนะเซ็ตโดยภาพรวมในหุ้นตัวใหญ่มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาในรอบเดือนหนึ่งที่ผ่านมาต้องบอกว่าโอ้ดีแท็กมันเซอร์ไพรส์มากนะที่จริงงบการเงินแย่แต่ราคาขึ้นมา 20% นะครับ เซนเทลโอเคงบการเงินดีอินทัสโอเคงบการเงินดีนะครับไม่ได้ติดแต่ว่าก็ให้ระวัง ดีแท็กนะครับงบการเงินแปลกบางคนสงสัยว่าเขาขายรถไฟฟ้าขายไอ้มอไซค์ไฟฟ้าใช่ไหมจะช่วยอะไรได้นะครับก็ติดตาม แต่ว่าตอนนี้ก็คือ IVL เนี่ยมีข่าวประกาศซื้อกิจการแต่งบการเงินก็ down ลงก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ก็จะเริ่มทำแม่งนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกเวลาข้อเท็จจริงขัดแย้งกับพฤติกรรมราคาเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่หุ้นพวกกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์แล้วเนี่ยโดยธรรมชาติค่อนข้างกังวลอย่างไอ้พวกธุรกิจที่มันเข้าใจง่ายๆอย่าง DTAC หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็ยังเตือนภัยเหมือนเดิมก็ให้ระวังแล้วกันนะครับเพราะว่ามันขัดแย้งกับข้อเท็จจริง มันแค่รอเวลานะถ้าจะพูดเคสอีกอันหนึ่งว่าจริงๆก็เป็นเคสบิวตี้ก่อนอันนี้ก็พูดไปแล้วแหละ แต่ก็อยากจะให้ดูบิวตี้นะว่าเกิดอะไรขึ้น บิวตี้ก่อนนั้นเนี่ยมันขึ้นมาตลอดเลยนะครับโดยที่ กราฟ curve สวยหมดเลยอะแต่สุดท้ายเนี่ยพองบการเงินออกมามันแบบเซอร์ไพรส์เห็นไหมจากกำไรชะลอตัวตอนนี้งบบิวตี้เริ่มลงแล้วตอนที่ราคาขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับเชื่อไปแล้วอะแต่งบการเงินยังไม่ออกนะ เราเชื่อว่าเอ้ยบิวตี้น่าจะแบบ เหมือนกับงบเหมือนกับเชื่อไปแล้วว่างบการเงินน่าจะดีแต่อันนี้รุนแรงมากต้องบอกอย่างนี้ก่อนยอดขาย Q4 Beauty จากพันกว่าล้านเหลือ657ล้านน่ะกำไรจาก400ล้านเหลือ123ล้านเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โห Beauty นี่กำไรมันเป็นขาลงแล้วอะ ใช่ป่ะมันโค้งลง เต็มๆอ่ะเนี่ยก็คือเห็นไหมรายได้ลดลงแล้วกำไรลดลงแล้วอัตรากำไรลดลงแล้วคือเรียกง่ายๆว่า เนี่ยคือจุดเปลี่ยนแนวโน้มเลยอ่ะ จากขึ้นเป็นลงเลยอ่ะนะครับเพราะงั้นมันก็เนี่ยพออาการออกมามันก็หนัก ถึงบอกว่าไอ้คนเก็งกำไรไม่มีปัญหาคนเก็งกำไรเขา day trade ไม่มีปัญหาใช่ป่ะแต่คนที่แบบว่าเล่นเป็นรอบเนี่ยเวลาคุณเห็นไหมเวลาสมมติคุณไม่มีเวลาดูอ่ะแล้วแบบงบออกทีเดียวคุณ down เลยเพราะว่ามันลงหนักเลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ใครที่แบบมีวินัยอ่ะอย่างที่เราคุยพูดถึงแบบ เรามีวินัยไอ้เรื่องที่เราคุยกันนะใครฟังมาเรื่อยๆเราก็บอกว่าเฮ้ยเราให้ดูแล้วข้อมูลเนี่ยเวลาคุณอิงงบการเงินกับกราฟเทคนิคอ่ะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ win เพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่อัตรากำไรมันเพิ่มขึ้นนะช่วง loss หายไปก็อย่างนี้แหละข้อเสียก็คือว่าคุณจะเล่นหุ้นแบบโฟกัสอะคุณจะไม่ได้เล่นหุ้นเยอะไม่ได้เล่นหุ้นบ่อยแต่ มันก็ทำให้คุณไม่ต้องมาเครียดระยะยาวอะไรพวกนี้พอมันยังไม่ชัวร์ก็รอได้นี่หว่าไม่เห็นต้องรีบเลยอะไรเงี้ยแต่ว่านักเก็งกำไรก็มองอีกแบบหนึ่งนะขึ้นอยู่กับ character ไม่มีใครดีไม่มีใครแย่นะย้ำก่อน อ่ะ คราวนี้อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างนะครับ คราวนี้แล้วมีคนถามหุ้นออริเข้ามานะแต่เดี๋ยวมีช่วงท้ายเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมอาจจะอัปเดตเศรษฐกิจนะครับแต่ตอบหุ้นนิดนึงก่อน เวลาเราพูดถึงออริก็เป็นหุ้นอสังหานะ คราวนี้ก็ต้องบอกว่ากราฟเนี่ยมันเขียวๆนะ ก็จริงๆกราฟเทคนิคเนี่ยก็บอกว่าดูดีนะจริงๆนะครับ เขียวๆแล้วดูดี NVDR ก็ซื้อด้วย PE ก็ประมาณ 5.2 ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะถูก แต่ผมก็แนะนำว่าใครที่ดูหุ้นออริแล้วก็ไปฟังพื้นฐานก็อยากให้ ไปฟังของเทปของ พี่จิมกับคุณพัฒนะครับ อัดไอตัว High Hybrid Talk เกี่ยวกับหุ้นอสังหา ก็จะเข้าใจว่าอสังหาเนี่ยไอ้งบการเงินเนี่ยมันเป็นการแบบรับรู้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นไอ้กำไรที่เห็นงบการเงินมันสวยเนี่ยในหุ้นออริเนี่ยมันยังไม่ได้สะท้อนอนาคตซะทีเดียว คือมันเป็นข้อมูลของอดีตอะต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า แสดงว่ามันยังมี risk มีความเสี่ยงอยู่ข้างหน้า นะครับ เพราะงั้นก็อยากเตือนภัยแล้วกันนะ หุ้นออริเนี่ยถ้าถามว่า PE ปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า PE ค่อนข้าง ไม่แพง ต้องบอกจริงๆออริเนี่ยจริงๆ PE ไม่แพงนะครับ PE ไม่แพงแล้วก็ งบการเงินก็ค่อนข้างจะดี ผมกลับกลายเป็นว่า อยากให้คนที่สนใจหุ้นออริเนี่ยอยากให้ไป track มากกว่าว่าจริงๆแล้ว backlog ที่เขาจะมีหรือโครงการที่เขาจะมียอดขายในอนาคตแล้ว ตอนนี้เขายังเติบโตดีอยู่ไหมนะครับ ก็อยากให้ตามเรื่องนี้ดีกว่า แต่ว่าต้องบอกว่าออริเป็นหุ้นที่ ไม่แพงครับ จากสิ่งที่เขาเคยทำมานะครับ แล้วก็กราฟเทคนิคก็โอเคแล้วเริ่มทรงๆแล้วนะครับ ก็ดูดีนะครับ ก็สำหรับออรินะ คราวนี้เรามาอัปเดต ไอ้ตัวเลขอันหนึ่งแล้วกันนะ จริงๆผมเตรียมไว้นะครับ เป็นเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์สักนิดหนึ่งในช่วงท้าย ก็จริงมันจะมีการสรุปแหละ ผลไตรมาส 4 แล้วจริงๆเราคุยกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว ตอนที่ผมเดินทางไปญี่ปุ่น แล้วก็อัปเดตพวกภาพเศรษฐกิจเลยเกี่ยวกับ fund flow นะให้ฟัง ใครที่เรียน fund flow กับผมมาแล้วก็ฟังเคสเนี้ยจะได้อัปเดตกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น เราจะได้รู้ว่าภาพใหญ่โดยธรรมชาติ อะไรกันต่อนะ ก็ในไตรมาส 4 ให้ดูช่องนี้นะ จริงๆแล้วไตรมาส 4 เนี่ยค่อนข้างดุเดือดเลย เพราะว่า หนักเลยก็คือว่าส่งออกเนี่ยแย่เลยเห็นไหมตัวแดงเต็มไปหมดเลยในไตรมาส 4 สิ่งที่กังวลคือจริงๆแล้วประเทศไทยจริงๆส่งออกเนี่ย2อันหลักๆนะหนึ่งคือกลุ่มยานยนต์ ซึ่งยานยนต์เนี่ยแดงภาพรวมแดงแล้วก็แดง รถยนต์นั่งแล้วก็กระบะ นะก็คือลดลงอ่ะแดงเรียกง่ายว่ายอดขายยานยนต์ drop อันที่2ก็คือว่า ชิ้นส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ย drop ครั้งแรกเห็นไหมเหมือนกันนะในรอบปีเห็นไหม 12% เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าส่งออกเนี่ย ดันไปกระทบไอ้ตัวที่เราส่งออกมากที่สุดเป็นลำดับ1กับลำดับ2สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันทำให้เดือนมกราคมข้อมูลเมื่อกี้ไตรมาส 4ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยนะเดือนมกราที่ออกก็คือทำให้เราเนี่ยส่งออกเห็นไหมนี่คือเราส่งออกนะมันโค้งลงเห็นไหมล่าสุด ทำให้ส่งออก drop ส่งออก drop ไม่เท่าไหร่ เดือนมกราที่ผ่านมานี่คือยอดตัวเลขการขาดดุลการค้าเราเนี่ยขาดดุลการค้าสูงสุดในรอบ 5 ปีเลย นะ แล้วก็ผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะ จริงๆแล้วก็เศรษฐกิจประเทศไทยมันเรามีพลังป้องกันสูงเป็นลำดับต้นๆของโลกนะ เคยเล่าไปแล้วก็ไปฟังคลิปก่อนหน้านี้แล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเกินดุลบัญชีเดินช็อตมันเป็นเหตุที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าค่าเงินบาทประเทศไทยทำไมมันถึงแข็งลำดับต้นๆของโลกอ่ะเพราะว่าพลังป้องกันเราดี ก็อธิบายอย่างนี้แต่การที่เราได้รับผลกระทบจากการส่งออกเพราะว่าเราพึ่งพาการส่งออกกับท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าไอ้ภาคส่งออกเนี่ยมันเราควบคุมไม่ได้เพราะว่า มันเกิดจาก ต่างประเทศอ่ะมันมีปัญหากันแล้วก็ทำกระทบเราอ่ะใช่ไหมเพราะงั้นไอ้ตรงนี้เรา control ไม่ได้แต่ตอนนี้ไอ้เครื่องจักรตัวหนึ่งเรามันเริ่มแย่แล้ว เรายังเห็นท่องเที่ยวอยู่ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น concern ว่าเคยคุยแล้วว่าจริงๆเศรษฐกิจตอนนี้ ประเทศไทยเนี่ยกับโลกเราเนี่ยมันอยู่ช่วงปลายช่วง2เห็นไหม ก็คือปลายช่วง2คุณเห็นแล้วแหละว่าตอนนี้มันเริ่มเห็นผลกระทบแล้วคือข้างนอกมันส่งผลกระทบต่อเราแล้วเราก็ดันพึ่งพาข้างนอกเยอะกว่าข้างในแต่ตัวเลขข้างในดีหมดเลยนะ ตัวเลขข้างในเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูตัวเลข ไตรมาส 4เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าตัวเลขค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกการบริโภคภายในประเทศเนี่ย จริงๆแล้วค่อนข้างดีแต่ว่ามันไปดาวตรงเรื่องส่งออกนะ แล้วก็ท่องเที่ยวเนี่ยก็เริ่มเติบโตน้อยลงเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ข้างนอกเนี่ยยังเกิดผลกระทบกับเรานะเดี๋ยวรอดูว่าถ้าเกิดว่าท่องเที่ยวมันเกิดดาวอีกตัวหนึ่งก็ต้องบอกว่าเครื่องจักรหลักๆ2ตัวของเราจะดาวแต่เรามีพลังป้องกันกับการบริโภคภายในประเทศการลงทุนภายในประเทศที่มันจะผลักดันแทนแต่ว่าหมายความว่า ไอ้หุ้นที่เกี่ยวกับส่งออก ไอ้หุ้นที่จะได้รับผลกระทบจากปัจจัยภายนอกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสแล้วก็ถ้าใครที่จะเล่นเป็นรอบ cycle ก็ หลีกเลี่ยงนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าทำไมไอ้ CPO ใน NVDR แม่งซัดเยอะเหลือเกินก็คือไอ้หุ้นที่พึ่งพาการบริโภคภายในประเทศมันยังแข็งแกร่งอยู่นะเราก็จะเริ่มเข้าใจว่าไอ้ smart money เนี่ยมันตัดสินใจซื้อจากเหตุผลอะไรอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากให้คนฟังเนี่ยอัปเดตกันเนี่ยเราก็เรียนรู้อย่างเงี้ยเข้าใจค่อยๆเรียนเป็นเคสไปนะครับส่วนวันจันทร์ก็เหมือนเดิมก็อยากให้ไปฟังนะครับสำหรับคลิปที่เป็นความรู้คือเวลาเราฟังอันนี้มันเป็นเคสที่เราใช้โปรแกรมใช้วิเคราะห์แหละ แล้วเราแต่สำคัญก็คือว่าเราจำเป็นต้องมีความรู้พื้นฐานก็ยังอยากให้ไปเรียนนะผ่าน Better Trade 2019 นะครับก็แนะนำให้ไปเรียนนะครับก็โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณมากครับใครมีคำถาม ฝากไว้นะใครมีคำถามหุ้นรายตัวนะครับหรือคำถามอะไรก็แล้วแต่แหละถ้าผมตอบให้ได้ก็จะตอบนะครับโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ